โอ้ยตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน โอ้ย โอ้ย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 ส้มตำส้มตำ ไข่เจียว ปลาทูทอด ปลานาทอด อาหารเช้า มีของหวานด้วย นะของหวานฝักบัว ฝักบัวเป็นของหวาน มาพี่น้อง ใครยังไม่ทานข้าวก็มาทานด้วยกันเด้ออร่อยอร่อย สวัสดีค่ะโอ้กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว กินหมดปั้นนี้ก็โอ้อิ่ม ข้าวเหนียวกินกับส้มตำ ส้มตำอร่อยอร่อย มาครับพี่น้อง มีปลาทูยักษ์ด้วยปลาทูยักษ์กินยังไม่หมดเลยสองตัว โอ้ข้าวเหนียวปั้นนี้กินแล้วตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่อะ โลโลสามห้า สวัสดีค่ะยายเล็กมาเด้อ สวัสดี เบ๊ะมาเด้อ แม่เธอเป็นไงเบ๊ะ กินข้าวเที่ยงยามบ่าย ปลาทูยักษ์ไม่มีใครกินเลยกินหมดไปตัวนึง อืมตัวใหญ่ๆ เข่งละห้าสิบบาท สองตัวห้าสิบบาท อืมใช้มือโลดพี่น้อง มาค่ะยายเล็กขอบคุณนะคะ ตากข้าวเพิ่งออกมายายเล็กเอ้ยตากข้าวเจอฝน เจอฝนตกเอาเอาไว้ในบ้าน ตากมาสามสี่วันแล้วยังไม่แห้งอยู่ เมื่อวานนี้มีแดดอยู่วันหนึ่งก็ลากออกไปตากแดด เอาขึ้นบ้านแล้วสิบหกถุงเมื่อวาน มามาเล็กๆซื้อ ยี่สิบบาท กินคนเดียวค่ะ คนอื่นเขากินหมดแล้วเรากินทีหลัง ถ้าเราไล่ด้วยกินด้วยคนอื่นเขาเกรงใจเราก็ไม่กล้ากินไม่กล้าคุย อร่อยนะยี่สิบบาทเนี่ย กินไม่หมดหรอก กินแต่น้ำมัน ฝนตกฝนตก ตอนนี้ก็มืดครึ้มอยู่กำลังลินปล่อยๆเขาเรียกอะไรเป็นเยี่ยวจักจั่นอะลงไปปล่อยหน่อยๆหอบข้าวหนีฝนเหนื่อยมาก เมื่อวานก็เร่ง สวัสดีค่ะอ้ำทานข้าวด้วยกันนะคะ ยายเล็กบอกกินกินหมดปั้นนี้ไปไปเลี้ยงน้องได้เลยใช่ไหม <laughs> พี่น้องใช้มือด้วยขออนุญาตใช้มือ มันถึงอร่อย กินข้าวเหนียวค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียว ยายเล็กบอกกินหมดปั้นไปเลี้ยงน้องได้เลย ขอบคุณมากมาค่ะ ฝนตกอะไรมืดครึ้มมาก็บอกมีพายุ ตากไว้สามสี่วันแล้วไม่แห้ง มีแต่ฝน เมื่อวานมีแดดหน่อยนึง ฝนมาตกเอาตอนที่เขากำลังตากข้าวเกี่ยวข้าวกันเนาะพี่น้องลำบากมาก นี่นี่เพิ่งจะเกี่ยวหน่อยเดียวเองนะ สิ้นเดือนนี้จะเกี่ยวเยอะ ส้มตำอร่อยวันนี้อร่อย มีฝักบัวด้วยนะพี่น้องฝักบัวจิ๋ว น่ากินมากเลย เขาทอดได้สวยมาก สิบบาท สิบบาทก็ซื้อกินได้นะ ก็ให้ตั้งหกแผ่นนะ เรียกหกแผ่นนะฝักบัวบ้านเจ๊จุ๋มเรียกแผ่น ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายยี่สิบห้าล้านดวงใจ ทานข้าวด้วยกันพี่น้อง หนูบ้านบ้านอันนี้ทอดไข่เป็ดนะพี่น้อง อันนี้คือไข่เป็ด ซื้อไม่มีหรอกไม่ได้เลี้ยง เลี้ยงแต่เป็ดบาบารี่อะ เป็ดไข่ไม่ได้เลี้ยง เขาบอกกินข้าวเหนียวกับทอดไข่นี่สุดยอดเข้ากันดี ทำไม ตาไปไหนตาบ่มากินเขา ตากินหมู เบสแม่เธอไปหาหมอยัง ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณสามสิบเอ็ดล้านดวงใจนะพี่น้อง ให้ดูฝักบัวจิ๋วพี่น้องงามงามน่ากินมากเลย ขอบคุณนะคะหัวใจรัวๆ โทรศัพท์มีสองเครื่องแต่อีกเครื่องหนึ่งมัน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 ทำไอ้นั่นไม่ได้มาซื้อใหม่ มันมันทำช่องเจ๊ตุ่มรวยๆไม่ได้ทำไม่เป็นมันมันมันไม่เข้ามามัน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 ไม่เข้ามาเลย แล้วรอลูกสาวมาทำให้ วัวก็ยังไม่ได้ปล่อยพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ เดี๋ยวเรียกกับลูกสาวไวไฟมานะคะ ขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษขอบคุณมากมายค่ะ อืมนานๆกินก็อร่อยนะส้มตำ เจ๊ตุ่มไม่ค่อยกินนะ ไม่มีฟันเคี้ยวก็เลยไม่ค่อยกินส้มตำ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวใหม่ก็เลยไปซื้อมากิน ดูมะนาวเขาใส่ให้ทั้งลูกเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน อืมบัวก็ร้องเรียกแล้ว อร่อย ขอบคุณค่ะสิบล้านดวงใจทานข้าวด้วยกันส้มตำ ไก่ทอด ไข่เป็ดนะเนี่ย ไข่เป็ดมันจะแข็งกว่าไข่ไก่ จ้ำจ้ำ จ้ำน้ำส้มตำ มันเงียบมากเลยนะเยเล็กช่องเจ๊ตุ่มคลิปยาว เจ๊ตุ่มก็เลยลงช็อตเยอะ ช็อตก็ยังได้หลักร้อยหลักพันอยู่ ถ้าช่วงเขาไม่ดันมันไม่ถึงร้อยเลยนะมันได้แค่สิบยี่สิบนะช่วงเขาดันหลักร้อยหลักพันเลย ก็เผ็ดอยู่เนาะ สิบห้านาทียังพี่น้องจะส่งขึ้นสิบห้านาทีก็พอนะ โอ้ยเพิ่งจะเก้านาทีเอง จะได้มากินข้าวเร็วนั่นแหละ ข้าวหมดปั้นแล้วเล็กเหลือเหลือแค่นี้เอง สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะชินี แม้คุณภาษาอังกฤษใส่มาอ่านก็ไม่ออก พออ่านไปอ่านมามันเชื่อมกลาง <laughs> ใช่ไหม กินส้มตำเด้อ แม่ซื้อมากินสองคนก็พอพ่ออิ่มก่อนแม่มาแม่มาทีหลัง พ่อกินไปขึงทองแล้วแม่ยังมา ไปตากเขาอยู่ในบ้าน ไปหยอกหนองยีว้าอยู่ในบ้านนะ กำลังออแอออแอพูด ขอบคุณค่ะสินี สินีก็สวัสดีรอบบ้านค่ะ จำผมมาเนี่ยแซ่บๆ เจะเล็กขออีกปั้นหนึ่งอ่ะ ขออีกปั้นหนึ่งอ่ะ ไข่เจียวก็อร่อย พรุ่งนี้ห้าโมงใช่ไหมแม่แม่แม่จะออกบ้านเที่ยงนะ เดี๋ยวจะไปไหว้เดี๋ยวชวนพ่อออกเที่ยงหรือออกเช้าดีวะออกเช้าเลยมั้งเนาะ เดี๋ยวจะไปไหว้อะไรพระธาตุขันพระธาตุขันพระธาตุขามแก่น คิดถึงอยากไปไหว้ เราจะไปไหว้พระธาตุขามขามแก่นก่อนแล้วถึงจะเข้าสนามบิน ค่ะอร่อยค่ะจีนี่มามาอร่อยด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณประธานอังกฤษ ทานข้าวด้วยกันนะคะส้มตำไข่เจียว ปลาทอดปลาปิ้ง อยากไปไหว้พระธาตุขามแก่นคิดถึงมันเป็นความรู้สึกที่ว่าคิดถึงอยากไปหา อืม ไม่รีบหรอกห้าโมงก็ออกเที่ยง ออกเที่ยงพอดีเนาะ ออกเที่ยงไปถึงที่โน่นบ่าย ไปไหว้พระเสร็จก็เข้าสนามบินเลยพอดี จะได้ไม่ต้องรอนานใช่ไหม รอบนี้จะกินแหนมเนืองนะ อยากกินแหนมเนือง ขนมปังฝรั่งเศสก็อร่อยนะ จะเอาแหนมเนืองกับขนมปังฝรั่งเศส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณยายเล็กขอบคุณซีนีขอบคุณอ้ำขอบคุณคุณภาษาอังกฤษทั้งหลาย โอ้ก็เผ็ดนะกินไปกินมาก็เผ็ด โอ้พี่น้อง ข้าวเหนียวจิ้มน้ำ น้ำส้มตำ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอหนึ่งนาทีค่ะ อดทนนะยายเล็กอีกหนึ่งนาที เสร็จแล้วยายเล็ก มาฝักบัว ฝักบัวจิ๋ว อร่อยอร่อย ส้มตำเสร็จแล้วเผ็ดแล้วมีของหวานผักฝักบัว เขาทำน่าน่ากินมากเลยนั่นน่ะ มาคาซินีฝักบัว ฉีกฝักบัว <laughs> อร่อยอร่อย ถ้าเป็นวัยรุ่นนะ กินไม่เหลือนะส้มตำอ่ะแก้เผ็ดค่ะเผ็ด ฝักบัวแก้เผ็ด เขาทำได้อันนั่นมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรนุ่มฟูนุ่ม สิบห้านาทีเลยพี่น้อง ขออนุญาตลงเวทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน เจ๊ตุ่มขออนุญาตลงเวทีค่ะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขออนุญาตนะคะ บ๊ายบายค่ะ